โอ้ โอ้เรากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จ เราไม่รอช้าเลย ลุยงานต่อเลยเรา ครับ สวัสดีครับผมอ้าว อู้นี่สันไทยก็มาแล้วครับ สั่งสันไทย สันไทยมาแล้ว เลิก พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ ใครจะมุงอะเหลาบ่ เหลาจะมุงบ่เหลา กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จไม่รอช้าเลยครับ มาถึงก็ จับบล็อกกอเลย หิน หิน ทราย พร้อม โอ้ เงียบกริบเลย ไม่พูดไม่จาเลยกินก๋วยเตี๋ยวมาปุ๊บ โอ้กลัวจะไม่เสร็จป่ะ กลัวไม่เสร็จป่ะ <laughs> ออกกลัวฝน โอ้มาแต่เดี๋ยวนี้แหละฝนน่ะไม่ต้องห่วงดอก โอ้ <laughs> เดี๋ยวขั้นแรกก็หานี่ก่อนยกใส่รถก่อนนี่ โอ้เกือบจะได้เชื่อมแล้ว โอ้เพิ่งได้แถวเดียวเองเนาะ ยังไม่ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ถ้าเขาไม่ชวนไปก็จะมุงบ่ ขึ้นยิงคนเดียวได้ป่ะ ฮะ ได้หรอกมันต้องขึ้นสองคนนี่ไม้ โทรเรียกมา โทรเรียกลูกพี่มาด่วนเลย มัวแต่ไปเดินเจาะบาดาลอะไรสบายใจเชียวแต่ ฮะ มัวแต่ไปเดินเจาะบาดาลสบายใจแท้ เรียกมาเรียกมา เต็มแต่ตัวนี้ก็หน้าต่างบานละพัน ใส่สองข้าง สองห้อง สองพันกว่าบาท ตรงกลางนี้ก็โอ้ยตรงกลาง เชื่อมเหล็กก็ก่อไปเลยมันไม่ต้องนั่นหรอกมันไม่ยาว เชื่อมก่อขึ้นเลย ไม่ต้องเทหรอกไอ้อะไรไอ้นั่นน่ะ โอ้ปูนยังไม่หมดเลยมาเอาปูนอีกแล้ว เอาไมโครตาตามาปรับพื้นที่มา <laughs> ผสมปูนนะครับ ลุยเดียว วันนี้ลุยเดี่ยว ไม่ช่วยนะวันนี้ไม่ได้ช่วย เหลาลุยเดี่ยวเลย ถ้าเสร็จถ้าเสร็จนี่ก็มานั่งเล่นตรงนี้แหละ ไม่ถ้าเสร็จนี่ก็มานั่งเล่นตรงนี้แหละ เคยได้นั่งเราก็ดัง ใส่แผงโซล่าเซลล์ ส่องมา มืดตึ๊บมาแล้วฝน ดูตกน้องตะเคียนหรือเปล่านะ โอ้ย กินก๋วยเตี๋ยวอิ่มๆแล้วมาก้มเนาะเหมือนจะจะออกมาคืนเนาะ <laughs> ออกมาเป็นเส้นนะ หมดเลยครุสุดท้าย หมดครุนี้ก็คือจบงานครับล้างเครื่องมือเก็บ ที่จะผสมต่อ
ใช่ไหม
<laughs> แล้วครุเดียวก็พอแล้ว ไม่เสร็จพรุ่งนี้ก็เอาต่อ พรุ่งนี้ก็ลุยต่อ วันนี้ไม่เสร็จพรุ่งนี้ก็ลุยต่อ จะได้มาเล่นด้วยเรื่อยๆ เดือนทั้งเดือนนะไม่ได้ออกไปไหนเลย เพิ่งเนี้ยได้ออกนี่ ตุลาพฤศจิกานี่เพิ่งได้ออก สิงหากันยากันยาเพิ่งได้ออก ออกมา ดูเหลา ก่อสร้าง ทำห้องพักตัวเองให้มันเสร็จ เออ